อืม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ยายออนก็จะมาไปเขาปลามาแล้วจ้าพี่น้องหันนี่ไปจับปลามาแล้วก็จะมาแกงหน่อไม้จ้ะหิวหิวข้าวพี่น้องจะแกงหลายมื้อแล้วบ่ได้แกงบ่มีเวลาแกงจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำยานางกระป๋องจ้า เนี่ย แต่ว่าในในกระป๋องนี่เป็นก็สิเป็นยานางจ้ะพี่น้องมีผลเพิ่นปนน้ำยานางมายายว่าจะแกงสองกระป๋อง วันนี้อาจจะแกงสามเพราะว่าอันจะได้ใส่ฟรีซไว้เวลามาจากทำงานก็จะได้กินนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายก็ยุ่งกับเพจ YouTube เนี่ยแหละจ้ะบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องจ้ะ สองกระป๋องนะจ๊ะ เดี๋ยวสิใส่เห็ดหูหนูนำจ้ะพี่น้องเห็ดหูหนูแห้งที่ว่าอันใส่กระปุกไว้จ้ะพี่น้องนี่นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ พี่น้อง เหลือเห็ดถุงหนึ่งพี่น้องนี่ เห็ดเผิงหวานเหลือถุงเดียวสุดถุงถุงสุดท้ายพี่น้องเอ้ยปีปีหันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด ฟังปีก่อนพุ่นได้พี่น้องนี่ ถุงสุดท้ายจ้ะเห็ดเผิงหวาน แล้วก็สิมีบักอันฟักทองแช่แข็งไว้นะคะ พี่น้องจ๋าก็จะใส่ไปนำจ้ะพี่น้องแต่ว่าใส่แบบฟักทองเนี่ยเพิ่นจะจะบูดเร็วเนาะมื้อนั้นยายแกงลืมใส่ตู้เย็นไว้ กลับมาบ้าน มันบูดสั่งพี่น้องก็เสียดายสั่นแซ่บแซ่บ ก็จะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะตะไคร้ยายอยู่ไหนตะไคร้ ใส่ตะไคร้น้ำจ้ะพี่น้องจะได้หอมหอม มีผักอีตูแล้วก็มีผักแขยงมีชะอมจ้ะพี่น้องก็สิแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง กระป๋องที่หนึ่ง ยายใส่สามกระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ สามกระป๋องนะจ๊ะแกงไปกินได้หลายเทื่อพี่น้อง อืม นี่จ้า ยายก็สิลิลิอันนี้ออกด้วยพี่น้องเด้อนี่ยายสิอันลิอันนี้มันออกพี่น้อง อืมนี่ยายสิลิออกกันเด้อ นี่พี่น้องยายเคียนเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่จ้า เส้นใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวกินง่ายๆเนาะเอามือตุ๋ยเอาพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำยะนางนะคะเทลงไปเลยจ้า กระป๋องหนึ่งก็น่าจะพอนะจ๊ะเนาะ พออยู่ดอกแต่พี่น้องกระป๋องหนึ่งนี่ นี่จ้าพี่น้องตั้งไฟเลยนะจ๊ะ ใส่พริกแห้งกับพริกสดจ้ะพี่น้อง พริกสดมันเหลือนิดหน่อยนึงพี่น้องเดี๋ยวมันจิ <laughs> ไม่ได้กินโดนพี่น้อง ใส่พริกแห้งน้ำจ้ะ นี่จ้ะพริกเทพริกลงไปเลยจ้ะพริกอันตำกับพริกอันลูกโดดจ้ะแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีเอ่อ ตะไคร้นะคะก็จะมีเห็ดได้ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะนี่ มันจะได้เพราะว่าอันนี้ยายบ่ได้บ่ได้นึ่งไว้เนาะจ้ะเนาะยายสิหั่นไว้แบบสีเลยจ้ะพี่น้องหั่นแบบสดๆนะ ปกติยายก็สินึ่งไว้แต่ว่าอันนี้ยายบ่ได้นึ่งจ้ะพี่น้อง มันก็จะได้สุกโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ก็จะมีเห็ดหูหนูแห้งยายก็ใส่ไปพร้อมกันเลยจ้ะเพิ่นจะได้สุกโดนๆพี่น้องเห็ดหูหนูแห้ง บ่ได้แช่น้ำก่อนนะจ้ะเด้อนี่ เวลาเพิ่นเวลาเพิ่นบานออก มันก็สิใหญ่เด้อพี่น้องนี่เห็ดหูหนูนี่ใหญ่ๆแหมนี่ ยายก็สิใส่ลงไป ใส่หลายๆจังจะแซ่บแซ่บ เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้องยายก็จะปรุงแล้วจ้ะนี่ ปรุงด้วยน้ำปลาร้านัวๆนะคะเน้นน้ำปลาร้าเลยจ้ะพี่น้องยายอ่ะ เน้นน้ำปลาร้าใส่ผงนัวหนึ่งช้อนชานะคะเพราะในน้ำปลาร้ามันก็เยอะแล้วเนาะจ้ะเนาะฟักทองลงไปเลยนะจ๊ะฟักทอง เดือดคักละปิดกล้องแต่พี่ยายลืมเปิดกล้องพี่น้องนี่ผักอีตูพี่น้องผักอีตูแช่แข็งกับผักขะแยงแช่แข็งจ้ะ นี่จ้า ตามด้วยชะอมนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้าเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บป่ะจ้าเนาะ นี่จ้า สวัสดีจ้า เสร็จแล้วจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกันมาที่นี่ มาเด้อจ้าเบิ่งในเห็ดหูหนูพี่น้องนี่ เห็ดหูหนูนะจ๊ะนี่ เจ้าเห็ดหน้าปกจ้ะพี่น้อง เอาใหม่เอาใหม่ โอเค <laughs> พี่น้องจ้ามาเด้อจ้า ยายใส่แต่อันน้ำปลาร้าอันตอนนั้นนะพี่น้องไม่ได้ใส่น้ำปลาด้วยนี่ใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว อืมพอดีเป๊ะเลย หอมอัน ผักอีตูกับอันผักขะแยงไหมพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า กินข้าวนำกันข้าวแลงเด้นี่พี่น้อง ทุ่มครึ่งละ อืม มื้อนี้มื้อนี้ข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ กินข้าวเหนียวแล้วมันอ้วนพี่น้องยายเลยบ่กินยาย บ่ได้แซ่ กันโดนกินเทื่อนึง มาเด้อจ้า อืม อืม มันบานออกมันใหญ่พี่น้องบ่ได้ตัด มาเด้อจ้า อ๋อ อืม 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 นึบๆดีๆพี่น้องเห็ดหูหนู แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้าคำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเนาะ กินโชว์นะจ๊ะกินโชว์ มาเด้อจ้า อืม มาเด้อจ้า อืม อืม ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง ไม่ได้จ่ายเด้อจ้า อืม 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 แซ่บแซ่บอีดีพี่น้อง เห็ดหูหนูแซ่บขนาดเลยพี่น้องมันหนึบหนึบ อืม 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 ผักอีตู ผักคุณตู มาจ้าพี่พี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันนะคะ อืม อืม พี่น้องจ๋าคลิปนี้กับซ้ำนี่เลยจ้ากินให้เบิ่งแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง แยกกับสิกินต่อคลิปมันจะยาวพี่น้องจ๋าอยากให้คลิปมันยาวเนาะพี่น้องจะเบื่อ ก็อย่าลืมอันเป็นกำลังใจให้ยายด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ